โปรดเกล้าแต่งตั้งนายทหารราชองครักษ์จำนวน 4 นาย วันที่ 23 กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศให้นายทหารสัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์ ความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายทหารสัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นทหารราชองครักษ์ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 6 มาตรา 8 และมาตรา 10 แห่งพระราชบัญญัติราชองครักษ์ พุทธศักราช 2480 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์จำนวน 4 นายดังนี้ 1. พันเอกอภิชัย ทองธรรมชาติ 2. นาวาเอก วสันต์ไตรจิต 3. นาวาเอก ยศพงษ์ เดชคุป 4. นาวาอากาศเอก นิทัศน์ อยู่ประพัฒน์ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ประกาศณวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เป็นปีที่ 7 ในรัชกาลปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ